ผู้คนถามฉันว่า คุณรู้ได้อย่างไรว่าคุณกำลังมีความรัก และฉันมักจะพูดว่า หากคุณถามคำถามนั้นแสดงว่าคุณคิดมากเกินไปแล้ว เพราะความรักคือพลังงาน มันเป็นพลังธรรมชาติที่ไม่อาจปฏิเสธได้ มันเป็นแรงดึงดูด มันเป็นอารมณ์ มันเป็นพลังงานที่เคลื่อนไหว ความรักไม่สามารถนิยามได้ ความรักไม่สามารถอธิบายได้ คุณไม่สามารถใช้คำศัพท์ที่มีอยู่อย่างจำกัดในพจนานุกรม เพื่ออธิบายพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดของความรักได้ ดังนั้นหากคุณกำลังคิด พยายามหาเหตุผลอย่างมีเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรัก หรือคุณรักหรือไม่รัก แสดงว่าคุณอาจคิดมากเกินไป และเมื่อคุณคิดมากเกินไป คุณจะทำให้ประสาทสัมผัสของคุณมัวลง แทนที่จะคิดมากเกินไป จงปล่อยวางความคิดของคุณ อย่าคิดมากเพียงแค่รู้สึกถึงมัน จงรู้สึกถึงความรักที่อยู่ในหัวใจของคุณ ถ้ามันรู้สึกมหัศจรรย์ ถ้ามันรู้สึกว้าว ถ้าคุณรู้สึกสงบ ถ้าคุณรู้สึกตื่นเต้น ถ้าคุณรู้สึกถึงพลังแห่งความรัก ถ้าอย่างนั้นคุณก็รู้ว่ามันคือการเชื่อมโยงของความรัก นั่นคือคำตอบของการดำรงอยู่แห่งความรักของคุณ